วันนี้ก็เลาะมาเรื่อยๆครับ ไปหาที่อื่นยังไม่เจอผึ้งเจอมิมครับ ลองมาใกล้ๆบ้านครับ ก่อนจะเข้าบ้านครับ ลองแวะดูครับ นี่ครับ เป็นซับน้ำซึมครับ ยังมีน้ำอยู่ครับ ช่วงนี้ครับ อีกสักหน่อยประมาณมีนาเมษาครับ ก็จะแห้งหมดครับ แถวนี้ครับจะไม่มีน้ำแล้วครับ ไปครับ เดี๋ยวเราลองไปดูตรงนี้กันครับ ดูมิมครับ มิมหรือผึ้งนะครับ เผื่อฟุกครับ ยังมองไม่เห็นอะไรครับพี่น้องครับ ยังไม่เห็นผึ้งเห็นมิมครับ ตอนนี้ก็บ่ายมากแล้วครับ ประมาณสัก สามโมงเย็นเห็นจะได้แล้วมั้งครับ เนี่ยครับ ซับน้ำซึมครับ เดี๋ยวอีกสักหน่อยก็จะแห้งหมดครับ ทางนี้ไม่มีครับ เดี๋ยวเรากลับไปดูทางนู้นดีกว่าครับ โอ้ย จะล้มครับพี่น้องครับ ลงที่ชันมากครับ เดี๋ยวเราไปดูทางนู้นกันครับ นี่เป็นป่าไผ่ครับ ป่าไผ่หวานนะครับ ไผ่ที่ เขาปลูกขายกันนะครับ หน่อใหญ่ๆ หน่อเท่าแขนเท่าขาอะไรอย่างเงี้ยครับ เป็นที่เขาเรียกไผ่หวานครับนี่ครับ เยอะอยู่ครับ นี่ก็ใช่ครับ เนี่ยทั้งนั้นเลยครับ เป็นไผ่หวานครับ หน่อยครับ รถผมจอดอยู่ตรงนู้นนะครับ เดี๋ยวลองเดินไปดูทางด้านโน้นกันครับ เนี่ยครับ <coughs> เดี๋ยวมาลุ้นกันครับ เดินไปดูทางด้านนี้เผื่อจะฟุกครับ เผื่อดวงดี อ๋อผมลืมหยิบเอากรรไกรมาครับ กรรไกรที่รถ เผื่อเจอมิม กรรไกรตัดกิ่งไม้อยู่ตะแกรงรถ เมื่อกี้ลืมหยิบมามาครับ แถวๆนี้น่ามีผึ้งเกาะมากเลยครับ นี่ครับแค่แถวนี้ครับ น่ามีผึ้งมีมิ้มเกาะมากเลยครับ ไม่รู้จะมีหรือเปล่าครับ ไปทางไหนได้หน่อรกหรือเปล่าไม่รู้ครับ เดี๋ยวอ้อมไปทางด้านนี้ครับพี่น้องครับ ไปทางด้านนี้ครับ เนี่ยครับน่ามีผึ้งเกาะมากครับ ไม่รู้จะมีหรือเปล่าครับ มีผึ้งมีมิมหรือเปล่า ก็ไม่รู้ยังนี่ครับ มีรังนกแบบนี้ถ้าเป็นเมื่อก่อนครับผึ้งเกาะแน่นอนครับ เนี่ยครับรังนกนี่ครับ อืม ยังไม่เห็นเลยครับพี่น้องครับ ในป่านั้นก็รกครับเลาะริมสระรกมากเลยครับไม่รู้จะลุยไหวหรือเปล่า เป็นสระล้างนะครับคงไม่ได้เลี้ยงปลาครับบ้านอยู่ใกล้ๆนี่ครับบ้านคนรู้จักกันครับ ไม่รู้จะมีผึ้งเกาะหรือเปล่านะครับแต่มันมีตัวไปเล่นแสงไฟอยู่ครับ ลองดูแถวๆนี้ครับพี่น้องครับ เผื่อจะเจอครับ โอ้ดูคอนแต่ละคอนครับน่าเกาะมากเลยครับ อือหือทางลงครับ สงสัยจะลงไม่ไหวครับหาที่อ้อมลงใหม่ครับไปครับ อือหือรกพอสมควรครับ เนี่ยครับคอนอย่างเงี้ย น่าเกาะมากเลยครับผึ้งครับ เนี่ยครับ เดี๋ยวลงตรงนี้ดีกว่าครับ ครับเดี๋ยวไปเจอกันข้างล่างครับ น่ามีผึ้งเกาะมากนะครับแต่ยังไม่เห็นเลยครับ ไม่รู้จะมีหรือเปล่าครับ ต้องดูดีๆนะครับพวกนี้ซุ่มครับ เพราะช่วงนี้ไม่มีตัวเข้าออกด้วยครับ พวกนี้ถ้าดูไม่ดีนี่โหไม่เห็นเลยละครับ เดินผ่านเฉยยังไม่รู้ว่ามีผึ้งเลยครับบางครั้งครับ จะเกาะซุ่มอยู่ครับ ต้องลุยน้ำไปแล้วครับพี่น้องครับ ไปครับ โอ้โหน้ำลึกหรือเปล่ายังไม่รู้เลยเนี่ยครับ เนี่ยครับ โอ้โห เนี่ยครับมันรกอะครับไม่รู้จะ หาช่องเข้าได้หรือเปล่าแต่จะต้องลองเข้าไปดูครับเดี๋ยวเดิน ตามคลองไปทางด้านนู้นก่อนครับ โอ้โหลึกครับ โอ้โห น้ำลึกมากเพียงหัวเข่าเลยครับ <laughs> เนี่ยครับเมื่อกี้ผมลุยมาครับลึกโอ้โหใจหายวาบเลยครับ ไม่รู้จะมีไม่มีผึ้งหรือเปล่าเอ่ย ผึ้งไม่เจอเจอเมียมสักหลังก็ยังดีครับไม่รู้จะเจอหรือเปล่าครับ ลุ้นครับลุ้น เดี๋ยวลองเข้าไปในนี้ครับ เดี๋ยวสักครู่ครับเปลี่ยนมือถือกล้องก่อนครับ ไปครับเข้าไปดูทางในเนี่ยครับ ไหนๆได้มาแล้วต้องลุยครับ โอ้ย เมื่อก่อนเคยผมเคยได้นะเนี่ยบ่อยครับ ก็จะรกอยู่พอสมควรครับ อืมรอยมีคอนเก่าครับ รอยหลังเบ้อเร่อเลยครับ คอนนี้ผมไม่ได้ตีครับ เนี่ยครับอยู่กิ่งสะเดานี่ครับรอยค้อนเก่า รอยหลังเบ้อเร่อเลยไม่รู้ใครมาจัดไปเมื่อปีที่แล้วนี่ครับเฮ้ผมก็มาหาแต่ผมไม่เจอครับ แสดงว่าตาเซ่อครับเขาเรียกว่าตาเซ่อครับ <laughs> เนี่ยครับคอนเนี่ยครับน่าเสียดายครับต้นสะเดาเนี่ยครับ ไปครับเดี๋ยวไปดูที่ใหม่ครับ รกมากครับ ยังไม่มีครับ น่ามีผึ้งเกาะมากครับ โอ้ยรกครับ โอ้โหหนามอะไรไม่รู้นี่ครับ เสียงดังมากไม่ได้ครับเดี๋ยวหมาเห่าครับอยู่ใกล้บ้านครับ แต่ก็บ้านคนรู้จักกันเลยครับ ยังไม่มีผึ้งครับเนี่ยครับ ยังไม่เจอครับ เอ๊ตัวที่เล่นไฟที่บ้านไม่รู้ไปอยู่ที่ไหนครับ รกมากเลยครับพี่น้องครับ เนี่ยครับ รกครับ ยังไม่เจอครับ นู่นนะครับบ้านครับ บ้านคนรู้จักกันแล้วครับ ไปครับเดี๋ยวจะลงไปเนี่ยครับ หน้าเกาะมากครับคอนดูคอนแล้วโอ้โห กระแตวิ่งครับกระแตก็ลอกอะไรประมาณนั้นนะครับเห็นหางไวๆครับ เดี๋ยวลองไปดูทางด้านนี้ครับ ไม่รู้จะเจออะไรหรือเปล่า มีผึ้งมีมิมหรือเปล่าเนาะโอ้ยจะขึ้นได้ไหมเนี่ย โอ้โห จะมีหรือเปล่าเนาะ เป็นสระน้ำครับ เนี่ยครับ ขอนต้นกระถินริมๆอย่างงู้นก็น่าเกาะมากครับแต่ยังไม่เจอครับ แถวๆฝั่งนู้นนะครับ ยังไม่เจอครับไม่เกาะครับ นี่มีรอยคนมาเหมือนกันครับแสดงว่า คงมาหาปลาหรือเปล่าไม่รู้นะครับ ยังไม่เห็นผึ้งเลยครับ เดี๋ยวไปดูทางด้านนู้นครับ ไปครับ มาทางด้านนี้ก็ยังไม่เจออะไรครับ มีต้นตะขบ ต้นปอแล้วบ้านผมเรียกต้นตะขบป่า แต่ส่วนมากโดยมากเขาจะเรียกต้นปอครับอยู่ทางด้านนู้นริมนึงครับมีรังนก ห้อยอยู่ครับเดี๋ยวอ้อมไปดูกันครับ ไปครับไปต่อครับแถวๆนี้ครับเผื่อเจอครับ เนี่ยครับต้นแบบนี้น่าเกาะมากครับสะเดาครับยังไม่มีครับ นี่ก็ น่าเกาะเหลือเกินครับไม่มีผึ้งเกาะเลยครับโอ้ย อืมรกครับ ดอกสะเดาครับช่วงนี้ก็ บานหมดแล้วครับเนี่ยครับ ช่วงนี้บานหมดแล้วครับก็จะเลยกินสักหน่อยหนึ่งครับ เนี่ยครับบานหมดแล้วครับ หมดหน้าฤดูสะเดาแล้วครับ อีกอีกหน่อยก็จะเป็นออกลูกอะครับ สะเดาพริกพริกหวานอะไรประมาณนั้นนะครับที่เขาชอบกิน เขาจะไปทำกินกับข้าวกันก็ทำเป็นกับข้าวกับแกล้ม แกล้มลาบแกล้มยำ อะไรอย่างนั้นนะครับจุอะไรครับอย่างเงี้ยครับคนอีสานเขาจะเรียกจุครับเอาสะเดาไปแกล้มครับ เนี่ยครับช่วงนี้มันจะแก่หมดแล้วครับเนี่ย สะเดาเนี่ยครับ ดอกเริ่มบานแล้วครับ ก็จะได้ถ้าจะกินอีกทีก็เป็นคงเป็นยอดอ่อนอย่างเงี้ยครับ ยอดอ่อนเนี่ยยังยังใช้ได้อยู่ครับยอดอ่อนครับ เนี่ยครับ ยังกินได้ครับสำหรับยอดอ่อนของมันครับ แต่ถ้าเป็นดอกก็จะแก่ไปครับ เกินกินนะครับ อย่างเงี้ยยังพอได้อยู่ครับยังกินได้อยู่ครับ ถ้าแกยังอยากอยู่ครับเนี่ยครับยังพอกินได้ครับขนาดนี้ครับ เนี่ยครับช่อนี้ก็ยังได้อยู่นะครับช่อนี้ ทั้งยอดอ่อนทั้งดอกครับ ไปครับเดี๋ยวเราไปหาดูผึ้งดูมิ้มกันต่อครับ เมื่อปีแล้วผมเคย มุดไปได้ประมาณนู้นนะครับแถวๆนู้นนะครับ เดี๋ยวเราลองไปดูกันครับ โอ้โหรกมากเลยครับไม่จะเข้าไปไหวหรือเปล่าเนี่ยครับ รกเหลือเกินครับเดี๋ยวลองค่อยๆเข้าไปครับ ทำทางเข้าไปสักครู่นะครับ มาเจอดอกสะเดาอีกแล้วครับเนี่ยครับ <laughs> เป็นอะไรที่ผมชอบมากครับดอกสะเดานี่ครับ มันขมแต่ก็ขมอร่อยครับบางคนเขาก็ไม่ชอบครับเขาบอกว่ามันขมครับเนี่ยครับเพียบเลยครับ แต่อย่างนี้มันเลยกินแล้วนะครับยังกินไม่ได้ครับมันแก่แล้วครับ คอนนี้ หน้าผึ้งเกาะมากเลยครับกิ่งนู้นนะครับ ยังไม่มีครับไปดูข้างในกันต่อครับ โอ้ลุยเข้ามาครับรกมากครับพี่น้องครับ ข้างในนี่ครับโอ้โหสุดยอด ไม่ไหว เดี๋ยวไปดูตรงนี้อีกหน่อยครับไปดูคอนเก่า ไหนๆได้มาแล้วครับ เอา ดูให้หมดครับ โอ้ เอา ฟุกแล้วครับพี่น้องครับนู่นไงครับคอนเก่าผม ผึ้งเกาะอยู่นู่นครับโอ้โหครับ โอ้โห คุ้มแล้วครับถึงจะรกก็คุ้มโอ้โห โอ้โหดวงดีครับ เนี่ยผมลุยเข้ามาเนี่ยรกจริงๆครับ เดี๋ยวต้องออกแล้วอุปกรณ์ไม่ได้เอาอุปกรณ์มาครับ ให้ไปดูครับเนี่ยครับ โอ้ เนี่ยครับ โอ้โห เถาอะไรเนี่ยพัน อาจจะย้อนแสงบ้างครับไม่ค่อยแจ่ม นี่ครับ โอ้โหครับลุยมาคุ้มครับกับที่รกครับ เนี่ยครับ ลุยมาเจอจนได้ครับ เมื่อก่อนผมที่ผมจำได้ผมเคยได้ต้นนู้นนะครับ กิ่งนู้นนะครับ ไม่มีครับปรากฏว่ามาเกาะอยู่นี่ครับ โอ้ยคุ้มแล้วครับท่านผู้ชมครับพี่น้องครับ ลุยโอ้โหเหงื่อแตกเลยครับ เดี๋ยวต้องกลับออกแป้วของครับเดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับ อ่าตอนนี้ก็ออกไปเอาอุปกรณ์มาเรียบร้อยแล้วครับ ไฟแช็กครับที่ขาดไม่ได้คืออันนี้ครับไฟแช็กครับ เนี่ยถังครับ ข้างในเตรียมพร้อมครับส่วนเนี่ยครบครับ ครบก็ต้องไม่ต้องอะไรมากครับผึ้งต่ำๆครับ <coughs> ไม่ต้องอะไรมากมายแค่เอาหญ้าแห้งพันข้างในแล้วก็ใบมันสำปะหลังปกคลุมครับ เพราะแถวบ้านผมทำแต่มันสำปะหลังกันเยอะครับ เนี่ยครับไปครับ เนี่ยครับผมมาอยู่กำลังผึ้งแล้วครับเนี่ยครับ ไปครับสักครู่ครับเดี๋ยวขอตั้งกล้องก่อนครับ ตั้งกล้องเสร็จเรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวสักครู่นะครับเดี๋ยวพร้อมเลยครับเดี๋ยว ครับเดี๋ยวจุดครบก่อนครับ ต้องระวังฟืนไฟครับ อากาศแห้งครับ ต้องระวังเรื่องฟืนเรื่องไฟครับพี่น้องครับอากาศแห้งแล้งครับ น้องก็ ผึ้งกำลังสวยครับพี่น้องครับ กำลังเต็มเลยแล้วครับ ไปดูใกล้ๆครับ เนี่ยครับผึ้งกำลังเต็มครับ โอ้เต็มเป็นแผ่นอิฐเลยครับ ส่วนเนี่ยน้ำหวานครับน้ำหวานมีน้อยเดียวครับนิดเดียวจริงๆครับ แค่ได้พอทำยาครับน้ำหวานครับโอ้โหนิดเดียวจริงๆครับพี่น้องครับ น้ำหวานแทบไม่มีเลยครับเนี่ยครับ ส่วนนี้เกสรครับเกสรอัดเต็มเลยครับ เนี่ยรังอ่อนครับ รังอ่อนเพียบเลยครับ สักครู่ครับ เนี่ยครับรังสวยๆครับ เดี๋ยวสักครู่ครับเดี๋ยวจัดครับขอตั้งกล้องก่อนครับ ไปครับตั้งกล้องเรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวไปปาดกันครับ สวยเลยนะครับ เรียบร้อยครับ เนี่ยครับ เรียบร้อยครับ เนี่ยครับ เยี่ยมครับ น้ำหวานแทบไม่มีเลยครับ เนี่ยครับก้อนน้ำหวานแทบไม่มีเลยครับ มีนิดเดียวจริงๆครับ นอกนั้นเป็นเกสรนะครับ น้ำหวานแทบจะไม่มีครับ เนี่ยครับ ผึ้งหน้านี้ไม่ค่อยทำน้ำครับ ส่วนเนี่ยรังอ่อนครับรังกำลังเป็นแผ่นอิฐครับ เดี๋ยวสักครู่นะครับ เนี่ยครับรังครับ น้ำหวานมีนิดเดียวจริงๆครับอย่างที่ให้ดูครับ เนี่ยค้อนเก่าครับ ไปครับเดี๋ยวออกไปข้างนอกกันครับกลับบ้านครับเย็นแล้วครับ ขอบคุณทุกท่านที่ชมคลิปนะครับขอบคุณครับ